สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะค่ะ วันนี้ผึ้งก็มีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่จะลองทำนะคะ สูตรนี้ผึ้งไม่ได้มาจะแนะนำใคร แต่สูตรนี้ผึ้งอยากจะลองทำดูค่ะ คือผึ้งเห็นแบบว่าผ่านตาเยอะมาก และที่สำคัญนะคะ เขาก็ท้าให้ลองอีกแล้วค่ะว่า สูตรนี้พุงยุบข้ามคืน น้ำหนักลด สี่ถึงห้า โลภายในเจ็ดวัน มันก็โดนสิคะ โดนคนอย่างผึ้งเลยค่ะ เอ่อเดิมทีแล้วผึ้งก็ไม่ได้สนใจนะ แต่อย่างที่ผึ้งพูดไปว่าเฮ้ยมันมันมันลดเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ สี่ถึงห้า โลภายในเจ็ดวัน เฮ้ยมันมันง่ายอะไรขนาดนั้นน่ะ ผึ้งเป็นคนที่ออกกำลังกายนะคะ เป็นคนที่ออกกำลังกายเกือบทุกวันค่ะ ยังไม่อยากจะลดเลย โอเคค่ะ สูตรนี้ก็มีส่วนผสมอยู่แค่สามตัวนะ พุงยุบข้ามคืนนะ ตัวแรกโซดาค่ะ โซดา ตัวที่สองนมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวนะ นมเปรี้ยวทุกคนรู้จักดี ตัวที่สามคือเม็ดแมงลักที่เพิ่งได้ทำการแช่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่มีน้ำหนักไม่ถึงห้าสิบก็ใช้แค่หนึ่งช้อนชานะคะ แมงลักนะแช่ให้แบบว่าพองตัวเต็มที่เลย ส่วนนมเปรี้ยวเนี้ยก็อยู่ที่ว่าใครจะใช้รสไหนนะ ใครสนใจแบบว่ารสนู้นรสนี้ก็เลือกเอาส่วนโซดาก็ <laughs> แล้วแต่ถนัดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ สูตรเนี้ยเพิ่งเห็นใครก็ทำกันนะ มันมีความรู้สึกว่ามันลดเวอร์ไปปะวะ ส่วนตัวแล้วผึ้งเองก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อถือสักเท่าไหร่นะ ไอ้สูตรลดน้ำหนักเร่งด่วนแบบนี้นะ เพราะผึ้งเองก็เอาง่ายๆอ่ะ ก็เคยลองทำคลิปแบบนี้มาแล้วคลิปหนึ่งเมื่ออ่าเก้าเดือนที่แล้ว เออ ก็คือมันเป็นนมเปรี้ยวผสมโซดาอย่างเดียว แต่สูตรนี้มันจะเป็นเม็ดแมงลักเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือพุงยุบข้ามคืน ผึ้งก็อยากจะรู้ว่าพุงมันยุบข้ามคืนแบบไหนนะ ทุกคนเคยทำความเข้าใจกับคำว่าพุงยุบข้ามคืนไหม พุงยุบข้ามคืนมันมีอยู่สองกรณีที่ทำให้เราเข้าใจถูกและก็ผิดนะคะ ก็คือ หนึ่ง พุงยุบข้ามคืนก็คือเรากินของวันนี้พรุ่งนี้เราก็ไปเข้าน้ำหรือเรียกง่ายๆว่าเราไปขี้มันออกนะ มันก็ยุบพุงมันก็ยุบนะ ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือพุงยุบข้ามคืนก็คือบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยเอวมันจะพริ้วเหมือนที่หน้าปกเขาทำก็คือโอ้โหกินสูตรนี้โอ้โหซิกแพคอะเป็นลูกๆเลยเฮ้ยผึ้งก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้โง่นะเว้ยเออค่าสูตรเนี้ยผึ้งคิดว่าคนดูเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มที่หนึ่งฉลาด กูไม่ทำเพราะกูรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือฉลาดแต่อยากลองทำอยากรู้ว่ามันลดเวอร์ขนาดนั้นจริงไหม และผึ้งเองก็เป็นกลุ่มที่สองค่ะ ฉลาดอยู่แล้วฉลาดแต่อยากลองทำดูว่าเฮ้ยมันลดได้ขนาดนั้นจริงเหรอมันมันเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ สี่ถึงห้า โลภายในเจ็ดวัน โอเคค่ะ เดี๋ยวผึ้งมาทำส่วนผสมเลยแล้วกันเนาะ ส่วนเม็ดแมงลักเนี่ยเท่าที่เขาบอกมาก็คือถ้าใครน้ำหนักไม่ถึงห้าสิบให้ใช้หนึ่งช้อนชา และถ้าเกิดใครน้ำหนักเกินห้าสิบให้ใช้สองช้อนชานะเดี๋ยวผึ้งจะ เท นมนมเปรี้ยวตัวนี้ลงไปผึ้งใช้ รส รสอะไรเนี่ยผลไม้รวมก็คือกล่องสีออกแดงๆนี่แหละ ตักแป๊บนึง เอ่อผึ้งจะไม่ใช้หมดนะคะเพราะเราต้องเหลือพื้นที่ของแก้วไว้เติมโซดา ก็จะแบบนี้นะ บีบมันลงไป ผึ้งก็ใช้ไม่หมดไม่หมดกล่องนะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เราก็จะตามด้วย โซดานะจ๊ะ โซดาก็ไม่ต้องเยอะเหมือนกันนะคะ โซดามันเป็นกรดนะจ๊ะ ประมาณนี้นะ แค่นี้พอ โซดามันเป็นกรดมันสามารถทำให้เราท้องอืดได้นะคะและมีแก๊สในกระเพาะอาหารนะจ๊ะ แล้วก็ทำการคนเล็กน้อยนะ น่าจะโอเค เม็ดแมงลักสรรพคุณก็รู้ดีอยู่แล้วเนาะว่ามันมันเป็นยาระบายอ่อนๆส่วนนมเปรี้ยวก็มีจุลินทรีย์หลายร้อยล้านตัวก็สามารถทำให้เราระบายได้ดีโอเคค่ะเดี๋ยวผึ้งจะมาทำการดื่มให้ทุกคนดูนะคะและสูตรนี้เขาบอกว่า คนอีกอีกรอบเขาบอกว่าจะทำดื่มก่อนอาหารเช้าก็ได้นะหรือจะดื่มแบบว่าแทนอาหารมื้อเย็นไปเลยก็ได้นะ หรือ หรือหลายหรือละ ทำดื่มก่อนนอนก็ได้นะคะเพื่อมันไปทำกระบวนการในการย่อยอาหารเช้ามาเราก็จะได้ไปขี้นะ แล้วพุงเราก็จะยุบข้ามคืนอย่างที่เขาว่านะ และผึ้งก็อยากจะบอกว่า เอาตรงๆนะ ผึ้งทำดื่มมาแล้วสี่วัน เฮ้ย น้ำหนักผึ้งนะเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวบอกเดี๋ยวดื่มให้ทุกคนดูก่อน ข้อดีของสูตรนี้ก็คือ อร่อยมากอร่อยจริงๆคนอีกคนอีก <laughs> อร่อยจริงๆค่ะสูตรนี้ แต่สูตรนี้ก็ไม่เหมาะที่จะทำดื่มตลอดไปนะคะ ทำดื่มแค่สักอาทิตย์หนึ่งก็พอแล้ว เพราะว่า โซดามันเป็นกรดเดี๋ยวมันจะไปกัดกระเพาะเอาได้นะคะจริงๆและมันก็สามารถไปทำให้ระบบทางเดินอของอาหารเนี่ยระคายเคืองได้นะเฮ้ยมีความรู้นะเว้ย <laughs> เดี๋ยวดื่มก่อน อืม ผึ้งเลือกดื่มสูตรนี้ แทนมื้อเย็นนะ แทนมื้อเย็น เพราะเดิมทีเองผึ้งก็ไม่ได้กินข้าวเย็นอยู่แล้ว น้ำหนักผึ้งอืม ล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะคะ และน้ำหนักผึ้งตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบห้า นะ สี่สิบห้า เอ่อ ผึ้งอยากจะบอกว่าสูตรนี้สำหรับผึ้งแล้ว น้ำหนักไม่ลงนะคะ น้ำหนักไม่ลงเลยแม้แต่ขีดเดียว ก็คืออยู่ที่ สี่สิบห้า จาก สี่สิบสี่ ขึ้นมาเป็น สี่สิบห้า ก็ ก็ไม่รู้ด้วยอะไรนะ แต่ถามว่าเรื่องระบาย ระบาย โอเค ก็ระบายทุกเช้าตามปกติ เพราะว่าใน ใน ในตัวเนี้ยเขาจะมี เอ่อ เม็ดแมงลัก เอ่อ ช่วยระบายอยู่แล้วนะ ช่วยดูดซึมไขมัน ช่วยดูดซึม เอ่อ พวกสารความหวานต่างๆที่เรากินเข้าไปนะ มันช่วยได้ ค่ะ สำหรับสูตรนี้ผึ้งก็อยากจะบอกว่า ผึ้งทำน้ำหนักไม่ลดอย่างที่เขาว่านะคะ เอ่อ สี่ถึงห้า โลภายในเจ็ดวัน แต่ถามว่าพุงผึ้งยุบข้ามคืนไหม ยุบไว้ ยุบ ยุบจริงๆ ยุบจริงๆค่ะ เดี๋ยวให้ดู อืม ก็ยุบอะ ยุบประมาณเนี้ย <laughs> ค่ะ เพราะว่าอย่างที่เพิ่งพูดไปว่าคำว่าพุงยุบข้ามคืนก็คือเรากินวันนี้ แล้วเราก็มากินสูตรนี้ก่อนนอนหรือจะแทนอาหารมื้อเย็น ช่วงที่เรานอนมันก็ทำงานของมันไป เช้ามาแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำหรือไปขี้ พุงมันก็ยุบข้ามคืนจริงๆอย่างที่เขาว่า แต่เรื่องน้ำหนัก สี่ถึงห้า โล เป็นไปไม่ได้ค่ะสำหรับผึ้งนะคะสำหรับผึ้งนะคะ ย้ำนะคะสำหรับผึ้ง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ผึ้งอยากจะบอกว่าสูตรนี้ผึ้งได้ลองทำดื่มนะคะ ก็คือเห็นเขาพูดแบบว่า แหมมันยั่วยวนกิเลสเหลือเกินกิเลสในเรื่องการลดน้ำหนักเหลือเกินก็เลยลองทำดู แต่ผึ้งเองก็ไม่ได้แนะนำให้ใครทำนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำแบบว่าชิมเอารสชาติมันก็ได้ค่ะ เฮ้ยสูตรนี้อร่อยนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ลองๆกันดูค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ผึ้งไม่ได้มาสวนกระแสใครนะจ๊ะ คนอื่นเขาทำลดก็เรื่องของเขา แต่ผึ้งก็พูดไปตามความเป็นจริงว่าร่างกายของผึ้งมันไม่ลด แต่ถามว่าพุงยุบไหม เออ ก็ไปขี้มาพุงมันก็ยุบสิเนาะ <laughs> ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ